ดีครับ พี่น้อง วันนี้เราจะมาดูผลพลอยได้จาก ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนะครับ ดูหน่อกล้วยครับ ดูครับที่มันเพิ่งขึ้นนะครับ หนึ่งนะครับสองสามนะครับ อันนั้นโตแล้วนะครับนี่หน่อที่สี่อยู่นี่ครับ แต่ละต้นนะครับต้นนี้เป็นต้นที่มีลูกครับ ทีนี้มาดูต้นเล็กๆครับ เราไม่น่าเชื่อครับ นี่ครับ ต้นเล็กๆเองนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าข้างหลังนะครับ มีอันหกด้วยมั้งครับ รู้สึกว่านะครับ นี่ครับ เพิ่งขึ้นนะครับ อันที่หกนะครับ นี่นะครับ เล็กๆนี้นะครับ ต้นไม่ใช่จะสูงใหญ่นะครับ แค่นี้เองครับ เนี่ยต้น นี่ขึ้นทุกต้นเลยนะครับ นี่ก็ขึ้นครับ นี่ก็ขึ้นหนึ่งหน่อสองหน่อเลยนะครับ ข้างในนะครับ ผลพลอยได้จากขี้วัวหรือขี้ควายนะครับ ไม่ใช่สวยเฉพาะ ข้าวโพดกับ ถั่วนะครับ ครับ เขียวสวยงามนะครับ นี่ครับ ต้นไม่ใช่เล็ก นะครับ ต้นนี้ต้นใหญ่แล้วครับ แต่มีลูกเสริมขึ้นมาอีก ประมาณสองหน่อสามหน่อนะครับ จากเมื่อก่อนมีลูกอยู่แค่นิดเดียวครับหน่อเพิ่ม ครับ ดูครับต้นเล็กขนาดนี้ยังมีหน่อนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ดูครับ อันนี้ก็เพียบเลยครับ นี่ครับ หน่อยเลยครับนี่ครับ เพิ่งขึ้นนะครับนี่ ครับ ต้นนี้ก็มีลูกนะครับ แต่ลูกไม่โตครับต้นนี้ มัวแต่เลี้ยงลูกหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับ อันนี้ก็มีครับ นี่ครับ ผลผลิตจาก ปุ๋ยขี้วัวที่ขี้ควายนะครับ ความรกคือความชุ่มชื้นของต้นไม้นะครับ นี่ครับ มาดูอีกต้นครับต้นนี้นี่สุดยอดกว่าเพื่อนเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หน่อเลยนะครับ ต้นเดียวครับ ครับไม่สูงนะครับต้นนี้ไม่สูงนะครับ แค่นี้เองนะครับ นี่ครับ ยืนก็จะถึงกันแล้วครับ ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างที่กำลังพุ่งครับตอนนี้ครับ ขี้วัวขี้ควายนะครับ นี่ครับ แก้วมังกรครับ จากต้นที่ขี้เหร่มากเลยครับ เอาปลูก ครับดูความขี้เหร่ครับ แต่พอเจอขี้วัวขี้ควายเข้าไปครับดูครับ ดูครับ สวยงามมากเลยครับ สุดยอดสุดยอดจริงๆ ผลผลิตจากขี้วัวขี้ควายนะครับ นี่ครับ การทำให้มันสดคือการ เอามาแช่น้ำไว้นะครับใช้ เป็นขี้สดได้ตลอดเวลานะครับ มันจะไม่แห้งนะครับ เราจะไม่ให้แห้งนะครับ คนคนคนแล้วก็ ทำไปรดได้เลยนะครับ นี่ครับ อยู่ใกล้กันกับ ต้นกล้วยเลยครับ ผมปลูกปนกันไปหมดครับ คือทุกอย่างที่กินได้นะครับอันไหนที่กินไม่ได้ก็ไม่ค่อยจะไอ้นี่เท่าไหร่นะครับ มาดูนี่ครับผักกาดครับ ไม่ได้รองพื้นนะครับดินไม่ใช่แน่นนะครับ นี่ครับ เขียวสวยมากเลยครับ ผักกาดดอกนะครับอันนี้ผักกาดดอก นะครับ กำลังมีดอกแล้วด้วยเนี่ยเล็กเนี่ย นะครับ อันนี้ไม่ได้รองพื้นครับขุดดินแข็งๆขึ้นมาเลยครับแบบนี้ครับดินแข็งๆแบบนี้ครับ เป็นดินจอมปลวกเก่านะครับ นี่ครับสวยครับสวยสวย ผลพลอยได้จากขี้วัวสดสดครับ